ครับสวัสดีแฟนเพจ Milala mon fairy นะครับ วันนี้แอดแก๊ปจะมา อัพคลิป battle ระหว่างแอดแก๊ปกับแอดมิล่านะครับ ก็เราเพิ่งไปลงนรกมรณะกันมานะครับ ก็ขอบอกก่อนว่าโปเกมอนของทั้งคู่อาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานครับ ก็กำลังเตรียมตัวเพื่อไปเล่นภาค XY ก็เลยมาถ่ายคลิปส่งท้ายกันครับ ครับเรามาแนะนำตัวโปเกมอนกันเลยนะครับ ตัวแรกของแอดมิล่าครับ โดริสุครับ ตัวต่อไปก็คือรันกุรุสุครับ ต่อไปซึนแบร์ก็ตัวสุดท้ายคือบัฟฟูรันครับ ส่วนของอาร์แกปครับก็มีโรเซเลส ตัวต่อไปกาเซียครับ ตัวต่อไปลาปาและตัวสุดท้ายชันเดล่าครับ ครับ เรามาดูคลิปกันเลยครับ ครับ แอดมิล่าส่ง โดริสุกับรันกุรุสุลงมาเป็น2ตัวแรกนะครับ ส่วน แอดแก๊ปก็ส่งเป็นโรเซเลสกับกาเซียมาครับ นะครับ แล้วก็โรเซเลสใช้ Toxic Spike ครับท่านี้ถ้าเปลี่ยนโปเกมอนแล้วโปเกมอนลงพื้นก็จะติดพิษไปครับ ส่วนกาเซียใช้ Icy Wind ครับ ท่านี้โดนทั้งคู่ครับ แต่ว่าก็จะลดค่า speed ของทั้งคู่ด้วยครับ แอดแก๊ปเอามาเพื่อลด speed ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามครับ โดริสุใช้ Rock Slide ครับ ก็ท่านี้ก็โดนทั้งคู่เหมือนกันครับ ก็กาเซียก็จะโดน super effect ครับ เพราะว่าแพ้ท่าครับ แล้วก็รันกุรุสุใช้ท่า Psyshock ครับ ใส่เรโซเลสครับ ก็ เรียบร้อยครับ เพราะว่าโรเซเลสนี่ก็แพ้ธาตุพลังจิตนะครับ แก๊ปก็เลยส่งลาปาสมาครับ ที่เขาจัดโรเซเลสผมก่อนก็คือเพื่อป้องกันให้ผมสร้างพิษหนักกว่านี้ครับ แล้วกาเซียใช้ Blizzard ครับท่านี้ก็ ตีแรงครับ ก็โดนทั้งคู่ก็ โรสุก็ติดแช่แข็งครับ ก็ตามด้วยลาปาสให้โดปั๊มต่อนี่ก็ไม่รอดอะครับ ก็จัดไปแล้วตัวนะครับ บาลันกุรุสุใช้ Psychic ใส่ กาเซียงแอดแกปนะครับ โอ้ก็เกือบตายครับ เหลือ5ครับ แอดมิล่าส่งบัฟฟูรันมาครับ ก็ติดพิษครับอย่างที่บอกครับท่า Toxic Spike กาเซียใช้ Blizzard ครับ แต่รู้สึกว่าบัฟฟูรันจะหลบได้ครับ ก็โดนแค่รันฟูรุสุตัวเดียวครับ ก็ตายครับ ลาปาก็ใช้ท่า Surf ครับ ก็แอดแก๊ปไม่อยากให้กาเซียโดนโปเกมอนของแอดมิล่าฆ่าครับ ก็เลย ปิดชีพด้วยตัวเองอะครับ อาจจะดูโหดไปหน่อยก็ไม่อยากโดนฆ่าครับ ก็บัฟฟูรันใช้ Head Charge ใส่ลาปาสครับ ก็ ลดไปเกือบครึ่งอะครับ แล้วก็ตีแรงก็ต้องลดไป recoil ปกติครับ แล้วก็โดนพิษด้วยก็ ลดไปเยอะอยู่ครับ แอดแก๊ปก็ส่ง ชนดาร่าลงมาครับ ส่วนแอดมิล่าก็ส่ง ซึนแบร์ครับ ก็ติดพิษกันทั้งคู่ครับ วันนี้แอดแก๊ปใช้ Overheat นะครับ ใช้ใส่ซินแบร์ครับที่ ค่าน้ำแข็งแพ้ธาตุไฟก็ลดค่านี้ก็โจมตีแรงนะครับ ก็ ไม่รอดนะครับ แต่ว่าท่านี้จะลด Special Attack ของผู้ใช้ครับ คือก็ใช้มากไม่ได้ครับ ซินแบร์ก็ไปแล้วตัวนึงครับ แล้วก็ ลาปาร์ของแอดแก๊ปก็ใช้ Hydro Pump ใส่ลาฟรังของแอดมิล่าครับ ก็ไปอีกตัวนึงแล้วครับ ก็ ครับก็จบการ battle เพียงเท่านี้นะครับ ก็ คือถ้าใครได้แผ่น XY มาแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นนะครับ ก็ตอนนี้แอดแก๊ปกับแอดมิล่าก็ รอแผ่นมาอยู่ครับ ก็ โชคดีครับ